ครับก็ให้เห็นถึงบรรยากาศยามเช้านะครับ ที่เดอะเซียร่ารีสอร์ทภูทับเบิก เช้าของวันที่ 31 กรกฎาคม 2567 ครับ ฝนโปรยปลายอยู่ตลอดสายเลยครับ ไม่หยุด
สบายปะ
นอนสบายดีจังเลยครับ อันนี้มาแล้วนะครับทีมงาน ที่นอนด้วยกัน อุ่นดีนะครับ สบายสบายเลยที่โดม ก็มีเมฆหมอกค่อนข้างหนาแน่นนะครับ ในช่วงที่ฝนชุก แต่ถ้าปลายฝนนะครับ เราก็จะเห็นทะเลหมอกไปทางทิศตะวันออกทางทิศนี้ครับ อย่างสวยงาม